มาดูความเคลื่อนไหวทางการเมืองกันบ้างค่ะซึ่งวันนี้พรรคประชาธิปัตย์จัดสัมมนาสสกรรมการบริหารพรรคแล้วก็ผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองที่จังหวัดเชียงใหม่นะคะเพื่อเตรียมพร้อมในการสู้ศึกเลือกตั้งครั้งหน้าท่ามกลางกระแสของคนในพรรคว่ามีการลาออกหลายคนในระยะหลังนะคะ
ครับหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์เน้นย้ำทิศทางการเมืองและภารกิจสำคัญนะครับพร้อมกับยุทธศาสตร์ที่พรรคจะเดินต่อไปโดยเฉพาะสำหรับการเลือกตั้งใหญ่ที่จะเกิดขึ้นนะครับติดตามจากคุณดาวีชัยคีรีรายงานสดมาจากจังหวัดเชียงใหม่ครับคุณดาวีเชิญครับ
ค่ะคุณอนุชาคุณพึ่งนภาคะหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ยืนยันนะคะว่าปัญหาเลือดเก่าไหลออกนั้นไม่ใช่ความผิดของพรรคค่ะพร้อมทั้งยังมั่นใจนะคะว่าขณะนี้สถานการณ์ของพรรคประชาธิปัตย์อยู่ในช่วงขาขึ้นไม่ใช่ขาลงขณะเดียวกันยังมีการสั่งเตรียมรับมือกับสถานการณ์การเมืองที่สำคัญจากนี้ไปทั้งเรื่องของศึกซักฟอกวาระการดำรงตำแหน่ง8ปีของนายกรัฐมนตรีและประเด็นเรื่องเกี่ยวกับการยุบสภาด้วยค่ะ เวทีสัมมนาสสของพรรคประชาธิปัตย์จัดขึ้นที่จังหวัดเชียงใหม่เพื่อเตรียมพร้อมรับมือสถานการณ์การเมืองและการเลือกตั้งประกอบกับในห้วงเวลานี้พรรคประชาธิปัตย์มีสมาชิกลาออกหลายคนหรือที่เรียกกันว่าเลือดไหลออกจนเกิดวาทกรรมว่าคนที่ออกไปนั้นไม่ใช่เลือดแท้แต่นายจุรินทร์ ลักษณะวิสิทธิ์หัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ยืนยันว่าให้ความสำคัญกับทุกคนในพรรคเท่าเทียมกันพร้อมทั้งมั่นใจว่าพรรคประชาธิปัตย์นั้นอยู่ในช่วงขาขึ้นไม่ใช่ขาลงไม่อยากเห็นคนผิดหวังย้ายพรรคนี้จากปัญหาผู้สมัครซ้อนในพื้นที่จึงได้แก้ปัญหาด้วยการให้ทำกิจกรรมทางการเมืองอื่นๆแทนค่ะ
ทุกคนมีความสำคัญครับไม่ตั้งใจว่าอยากจะให้คนที่ได้รับเลือกและอยู่คนที่ไม่ได้รับเลือกแล้วก็จะต้องไปอยู่พรรคอื่นไม่อยากให้เกิดเหตุอย่างนั้นแต่ว่าแน่นอนสุดท้ายมันเลือกได้คนเดียวพรรคจะส่งสองคนไม่ได้เพราะว่าเขตหนึ่งลงสมัครรับเลือกตั้งได้คนเดียวแต่พรรคก็จะมีช่องทางในการขยับขยายเช่นให้ลงสมัครรับเลือกตั้งเป็นบัญชีรายชื่อ หรือใครที่มีศักยภาพถ้าพรรคเป็นรัฐบาลก็จะให้เป็นผู้ที่เข้าไปดำรงตำแหน่งทางการเมืองหรือภารกิจอื่นๆที่พรรคสามารถมอบหมายได้นะครับ
นายจุรินทร์ยังเน้นย้ำกับผู้เข้าร่วมสัมมนานะคะถึงปัจจัยทางการเมืองในรอบ 4 ปีของรัฐบาลที่ต้องเผชิญคือเรื่องของการอภิปรายไม่ไว้วางใจที่จะต้องเตรียมความพร้อมสำหรับการชี้แจงในส่วนรัฐมนตรีที่เกี่ยวข้องรวมไปถึงการขับเคลื่อนเกี่ยวกับวาระการดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรี 8 ปีส่วนประเด็นยุบสภานั้นจะยังคงเป็นคำถามยอดฮิตในรอบ 4 ปีของรัฐบาลนี้ค่ะแต่ส่วนตัวก็มั่นใจว่าจากประสบการณ์ยังไม่มีสัญญาณยุบสภาหากรัฐบาลอยู่ครบ 4 ปีจะมีการเลือกตั้งเกิดขึ้นช่วงมีนาคม 2566 อย่างไรก็ตามพรรคประชาธิปัตย์นั้นเตรียมความพร้อมสำหรับสนามเลือกตั้งไว้ประมาณ 70-80% แล้วและปลุกใจถึงปัจจัยที่จะนำพรรคไปสู่ความสำเร็จคือเรื่องของผลงานอุดมการณ์ความเป็นเอกภาพและความเป็นสถาบันการเมืองซึ่งทุกคนต้องร่วมมือกันด้วยค่ะ ขณะเดียวกันพรรคประชาธิปัตย์นั้นยังจะมีงานใหญ่อีกงานหนึ่งนะคะที่กรุงเทพมหานครในวันที่ 25 มีนาคมนี้โดยคุณนิพนธ์บุญญามณีรองหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์เปิดเผยว่าจะมีการจัด Dinner Talk ค่ะซึ่งจะเป็นการระดมทุนกับพรรคการเมืองนะคะโดยมีคุณสุภชัยพานิชภักดิ์มาปาฐกถาบรรยายเรื่องเกี่ยวกับเศรษฐกิจไทยเศรษฐกิจโลกแต่ก็จะจัดภายใต้ท่ามกลางมาตรการรักษาป้องกันโควิด -19 อย่างเข้มงวดจัดโต๊ะละ 5 คนจำนวน 100 โต๊ะค่ะคุณอนุชาคุณพึ่งนภาคะ
ครับขอบคุณคุณดาวีนะครับส่วนอีกหนึ่งพรรคการเมืองที่ต้องจับตานะครับพรรคเศรษฐกิจไทยตอนนี้ยังคงสงวนท่าทีจะร่วมงานการเมืองกับพรรคพลังประชารัฐหรือไม่นะครับโดยร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่าระบุว่าจะต้องผ่านการหารือกับหัวหน้าพรรครวมไปถึงกรรมการบริหารพรรคก่อนนะครับแล้วก็ย้ำเป้าหมายจะปักธงเศรษฐกิจไทย100ที่นั่งในสนามเลือกตั้งใหญ่นะครับ
ค่ะแต่ว่าตอนนี้ก็ยังไม่เปิดเผยนะคะถึงแคนดิเดตรายชื่อนายกรัฐมนตรีของพรรคเศรษฐกิจไทยนะเพียงแต่ระบุว่ามีมากกว่า1ชื่อค่ะและมีการส่งสัญญาณถึงการเตรียมพร้อมในศึกอภิปรายไม่ไว้วางใจด้วยโดยยืนยันนะคะว่าจะไม่โหวตให้รัฐมนตรีที่ทำให้บ้านเมืองนั้นเสียหายค่ะ หลังการประชุมวิสามัญพรรคเศรษฐกิจไทยเมื่อวานนี้ร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่าในฐานะเลขาธิการพรรคก็ย้ำว่าจะปักธงสสของพรรคให้ได้เกิน100คนในสนามเลือกตั้งใหญ่ตามที่พลเอกวิทย์เทพหัสดินณอยุธยาหัวหน้าพรรคนั้นได้ประกาศไปแล้ว ส่วนการเลือกตั้งผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร และสกพรรคนั้นก็จะ และสกนะพรรคจะไม่ส่งผู้สมัครลงแข่งค่ะแต่เตรียมพร้อมเพื่อส่งผู้สมัครสสครบทุกเขตในกทม ร้อยเอกธรรมนัสย้ำจุดยืนพรรคในการลงมติอภิปรายไม่ไว้วางใจด้วยว่าขึ้นอยู่กับการทำงานของรัฐมนตรีหากทำให้บ้านเมืองเสียหายก็จะไม่โหวตให้พร้อมกับยืนยันว่าจะไม่ไปรับประทานอาหารกับพรรคร่วมรัฐบาลอย่างแน่นอนและก็ยืนยันว่าพรรคเศรษฐกิจไทยไม่เกี่ยวข้องกับพรรคพลังประชารัฐซึ่งการส่งผู้สมัครสส400 เขตในสนามเลือกตั้งใหญ่จะไม่มีคนของพรรคพลังประชารัฐอย่างแน่นอนส่วนจะทำงานกับพรรคพลังประชารัฐได้หรือไม่ต้องปรึกษาหัวหน้าพรรคและกรรมการบริหารพรรคก่อนค่ะ ทั้งนี้นะคะยังไม่ขอเปิดเผยรายชื่อแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของเศรษฐกิจไทย ว่าจะเป็นพลเอกวิทย์ในฐานะหัวหน้าพรรคหรือไม่แต่ก็ยอมรับค่ะว่ามีมากกว่า1รายชื่อพร้อมกับย้ำเป้าหมายว่าจะต้องเป็นพรรคแกนนำจัดตั้งรัฐบาลค่ะ ขณะที่นายธนกรวังบุญคงชนะโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีชี้แจงว่าพรรคร่วมรัฐบาลพร้อมสนับสนุนรัฐบาลต่อไปและมั่นใจว่าจะอยู่ครบเทอมทั้งนี้นายกรัฐมนตรีก็ขอให้ทุกพรรคนั้นช่วยกันทำงานเพื่อแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนให้กับประชาชนและเข้าใจสถานการณ์การเมืองที่มีการตอบโต้กันไปมาค่ะ